คือคนที่มีไฟเนี่ยจะสามารถจุดจุดไฟให้ตัวเองได้ก่อนอื่นก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมพนักงานเนี่ยถึงขาดแรงใจในการทำงานครับมันก็มาจากปัญหาเรื่องของนะครับส่วนตัวใช่ไหมครับกับปัญหาเรื่องของบริษัทเนาะปัญหาส่วนตัว ปัญหากดดันทางด้านการเงินก็คือเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้อาจารย์ไปเจอเคสที่หนึ่งเนาะนะครับพนักงานบริษัทเนี้ยเนาะในรายผลิตเนาะนะครับเขาผลิตของนะครับแต่แล้วพบว่าของเสียในกระบวนการเยอะแล้วก็ผลผลิตได้ไม่ตามเป้านะครับทางผู้บริหารเนี่ยก็เข้าไปดูนะก็พบว่าพนักงานเนี่ยนะครับเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยไม่มีจิตใจทำงานแล้วของเสียก็เลยเยอะผลผลิตก็ไม่ได้นะครับทางผู้บริหารท่านนี้ก็เลยมีมาตรการนะครับเหมือนเราขอทางผู้บริหารนะครับพอดีเขาเป็นน้องก็มีอำนาจขอพี่ชายบอกว่าพี่พอดีเจอปัญหาเรื่องนี้เราจะทำไงดีก็ปรึกษากันสุดท้ายก็คือคือมีเงินในบริษัทเนาะให้มากู้พนักงานพนักงานปล่อยกู้พนักงานก็พนักงานกู้แล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ยแล้วก็ให้เอาไปใช้หนี้นะครับเพื่อให้เคลียร์หนี้สินให้หมดจะถามว่าแล้วเป็นไงบ้างครับเขาบอกว่าดีขึ้นจากพนักงานก็ทำงานผลผลิตออกมาได้ตามเป้าอะไรเงี้ยของเสียก็ลดลงอันนี้ก็เกิดจากอะไรครับปัญหาเรื่องของการเงินมีผลทำให้พนักงานหมดไฟในการทำงานเนาะขาดแรงจูงใจ